เพราะ ดอกเบี้ยนะคุณพี่นะเฉพาะดอกเบี้ยนะครับต้นไม่นับนะบางท่านผ่อนกับธอสใช่ไหมธนาคารการสงเคราะห์ เดือนละประมาณ เจ็ดแปดพัน ไม่ใช่ว่าเอาทั้ง เจ็ดแปดพัน มาหักนะฮะ มันจะมีว่าพอสิ้นปีเขาจะมีสรุปว่าทั้งปีท่านจ่ายดอกเบี้ยไปไปเท่าไหร่นะครับเอาเฉพาะดอกเบี้ยมาก็ได้เท่าที่จ่ายจริงเนี่ยแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทสมัยแรกๆให้บ้านท่านหลังเดียวใช่ไหมครับแรกๆเลย สมัยนี้ ให้ท่านกี่หลังก็ได้แต่ว่าผมบอกท่านจริงๆไม่ได้ช่วยอะไรท่านหรอกฮะ แรกๆเขาบอกท่านว่าหักได้บ้านต้องไม่เกินหนึ่งหลัง ไม่เกินหนึ่งหลังลักษณะ บ้านต้องหลังแรกหลังเดียวหักได้ไม่เกินแสน แล้วก็ออกกฎหมายมาตัวใหม่ให้พวกท่านดีใจนะครับนี่ไม่ได้ว่าทางผู้ใหญ่เขาบอกว่าให้ท่านหักกี่หลังก็ได้แต่ก็ไม่เกิน ไม่เกินแสนนะฮะ มันก็เหมือนเดิมฮะ ดูเหมือนจะช่วยคนนะฮะแต่จริงๆไม่ได้ช่วยนะฮะอันต่อไปก็คือเงินประกันสังคมนะฮะ หักได้ถ้าจ่ายจริงแต่ไม่เกิน เก้าพัน นะครับต่อไปค่าอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาของผู้มีรายได้เองก็คือของตัวผู้มีรายได้เองบิดามารดาจะต้องอายุเกิน เกินกี่ปีครับ กี่ปีครับ หกสิบปีนะครับบิดามารดาจะต้องอายุเกินหกสิบปีและบิดามารดาจะต้องมีไม่มีเงินได้ตลอดปีภาษีเกิน เกินกี่กี่บาทครับ สามหมื่น บาทนะฮะให้รวมไปถึงบิดามารดาของแฟนด้วยถ้าแฟนจดทะเบียนสมรสกันและแฟนไม่มีเงินได้ ให้เอาบิดามารดาของแฟนมาหักลดหย่อนก็ได้ทั้งที่ข้อเท็จจริงไม่ได้มีการอุปการะเลี้ยงดูกันเลย ก็ยังมาหักได้นะครับ อันต่อไปก็คือมันมีสองตัวนะครับที่ผมอยากจะเรียนท่านตอนนี้เป็นตัวใหม่กฎหมายได้ออกมาเมื่อ สองสาม ปี คือสมัยแรกเนี่ยเขาเรียกว่าบูรณาการกันนะคุณพี่เขาอยากให้กระทรวงการคลังเนี่ยไปบูรณาการกระทรวงอื่นมันก็มีว่าให้ไปบูรณาการกับกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับถ้าเกิดท่านดูแลดูแลผู้ทุพพลภาพนะครับ ผู้ทุพพลภาพก็คือผู้ที่พิการนะเนาะและผู้พิการนั้นมีใบมีใบเขาจะมีใบออกให้ใช่ไหมครับ ก็เอามาหักลดหย่อนได้อีก หักได้อีกนะครับ อีก คนละ สามหมื่น นะฮะ ดูแลผู้ผู้ทุพพลภาพนะฮะนี่กฎหมายใหม่เนาะและอีกตัวหนึ่งครับก็ให้เราไปบูรณาการกับกระทรวงการท่องเที่ยวฮะ ให้ท่านเอาใบเสร็จจากการไปเที่ยวอะเนาะค่าโรงแรมค่าทัวร์โรงแรมและทัวร์จะต้องมีมีใบอนุญาตด้วยนะครับ เอามาหักลดหย่อนได้อีกเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สามหมื่น นะ อันนี้เป็นข้อกฎหมายใหม่นะเวลาคุณพี่ไปเที่ยวนะอย่าลืมนะเก็บใบเสร็จมาด้วยนะครับให้เขาเขียนมาด้วยว่าโรงแรมนี้ได้รับอนุญาตตามตามใบอะไรเขาจะมีใช่ไหมคุณพี่เวลาไปเที่ยวทัวร์จะมีใช่ไหมครับว่า ทัวร์นี้ได้รับใบอนุญาตตามเลขที่ตัวนี้ให้เขาเขียนมาเอามาหักได้เท่าที่จ่ายจริงแต่แต่ไม่เกินไม่เกิน สามหมื่น วิธีจะดูได้ว่าโรงแรมนั้นทัวร์นั้นเนี่ยเข้าข่ายเอามาหักลดหย่อนได้ไหมให้เข้าไปดูในระบบ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็จะมีให้ท่านให้ท่านดูนะครับว่าโรงแรมนี้หักได้ไหมอันต่อไปก็จะเป็นเงินบริจาคครับ นะฮะตอนนี้เรามาดูใหม่ท่านจำแพลตฟอร์มตรงนั้นที่ผมบอกได้ไหมว่า วิธีคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาใช่ไหมครับท่านต้องทราบเงินได้พึงประเมินแปดข้อทราบหรือยังฮะ หนึ่งจ้างแรงงานสองจ้างนำของผมทวนท่านอีกครั้งให้ท่านจำได้เนาะหนึ่งจ้างแรงงานสองจ้างนำของสามลิขสิทธิ์สิทธิบัตรสี่ดอกเบี้ยเงินปันผลห้าค่าเช่าหกวิชาชีพอิสระเจ็ดรับเหมาแปดอื่นๆเข้าอะไรไม่ได้หักค่าใช้จ่ายไม่ต้องจำฮะไปเปิดเอาหลังแบบก็มีนะฮะแต่ให้ท่านจำอย่างนี้ว่าห้าหกเจ็ดแปดท่านเลือกหักค่าใช้จ่ายได้สองกรณีคือหนึ่งหัก เหมาตามที่กฎหมายกำหนดโดยไม่ต้องเอาเอกสารมายืนยันกับสองหักจ่ายจริงต้องเอาเอกสารมายืนยันด้วยนะครับห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ก็จะเป็นเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายต่อไปหักค่าลดหย่อนครับเหมือนที่เรียนท่านเมื่อกี้ฮะ นะฮะทั้งหมดเป็นเงินได้หลังหักค่าลดหย่อนหักเงินบริจาคฮะ เงินบริจาคเนี่ยให้ท่านจำไว้นะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะแตกต่างจากภาษีเงินได้นิติบุคคลตรงที่ว่าการบริจาคจะต้องบริจาคเป็นเงินสดเท่านั้น ให้ของไม่ได้นะฮะถ้าเป็นภาษีบุคคลธรรมดานะครับ บริจาคอะไรได้บ้างก็ไปไล่ดูฮะ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะฮะไม่ต้องไปซื้อแล้วเนาะเคยเห็นรู้จักประมวลรัษฎากรไหมคุณพี่ เล่มหนาๆเคยเห็นไหมฮะเคยเห็นไหม ที่ซื้อเวลาไปไหนแบกแบกลำบากไหม แบกลำบากเนาะ และที่สำคัญถ้าเกิดท่านซื้อไป สองสาม ปีเปลี่ยนกฎหมายใหม่แล้วฮะคุณพี่เล่มหกร้อยนะฮะนั่น ทิ้งต้องมาซื้อใหม่เปลี่ยนใหม่ฮะไม่ต้องซื้อแล้วประมวลรัษฎากรทุกท่านตอนนี้อยู่ในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วฮะ เข้าทางอินเทอร์เน็ตเลยข้อกฎหมายใหม่ออกตลอดฮะ นะครับเดี๋ยวจะมีช่วงหลังจะมีพี่เข้ามาให้คำแนะนำนะครับไม่ต้องซื้อฮะใช้ตอนนั้นได้เลยนะฮะ เงินบริจาคให้ท่านไปดูบริจาควัดวาอารามบริจาคอะไรก็ได้ นะครับแต่ต้องบริจาคเป็นเงินสด ประธานโทษผมพูดผิดบริจาคอะไรให้ท่านไปดูว่าตรงไหนได้บ้างตรงไหนไม่ได้บ้างนะครับให้ท่านจำไว้ว่าไอ้ตัวที่ได้แน่ๆนะครับ วัดวัดนี่ต้องเป็นวัดที่ที่ได้รับรองจากกรมศาสนาเนาะ กับส่วนที่ที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะ มูลนิธิสารใจไทยอะไรพวกนี้พวกนี้ได้แน่นะฮะเป็นเงินได้ หลังหักนะครับ อ่านี่ฮะเงินได้พึงประเมินบรรทัดแรกท่านทราบแล้วใช่ไหมครับแปดข้อหักค่าใช้จ่ายที่ผมเรียนท่านไปแล้วเป็นเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนนะครับเป็นเงินได้หลังหักค่าลดหย่อน หักเงินบริจาคเป็นเงินได้สุทธิแล้วก็เอาเงินได้สุทธิตรงนี้ไปคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับ อ่าใครยังคำนวณอัตราก้าวหน้าไม่เป็นครับ ยกมือครับไม่เป็นไรฮะใครยังคำนวณอัตราก้าวหน้าไม่เป็นฮะ คุณพี่เป็นไหมครับเป็นไหมครับอัตราก้าวหน้าถ้าเป็นผมผมมายกตัวอย่างเนาะสมมุติว่าเงินได้พึงประเมินผมหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนหักเงินบริจาคแล้ว เงินได้ผมเหลือสุทธินะครับที่เอามาคำนวณภาษีหกแสนห้าหมื่นบาทฮะ ผมจะต้องเสียภาษีในเรทอะไรฮะ หกแสนห้าหมื่นบาท เรทอะไรครับ อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้ไหม เอาก็ผมอยู่ตรงนี้ไงเนี่ยแล้วผมก็คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนี่ครับใช่ไหมฮะคิดอย่างนี้ไหมฮะ คิดอย่างนี้ไหมครับ บางท่านที่ยังไม่ทราบให้ให้ท่านนึกอย่างนี้นะฮะ เหมือนที่คุณมีหลายท่านตะโกนมาผมได้ยินตรงนี้ว่าอัตราก้าวหน้าเหมือนท่านเดินขึ้นบันไดฮะ อยู่ดีท่านเดินขึ้นไปชั้นสามเลยได้ไหมได้ไหม ไม่ได้นะท่านต้องเดินเหยียบขั้นแรกก่อนใช่ไหมครับอุปมาเหมือนท่านเทน้ำเลยเนาะเหมือนคุณพี่เทน้ำนะคุณพี่ต้องเทขั้นหนึ่งให้เต็มก่อนให้มันล้นก่อนใช่ไหมถึงจะไปขั้นที่สองตอนนี้ผมมีเงินได้สุทธิเท่าไหร่ฮะหกแสนห้าหมื่นบาทผมไปเทในขั้นแรกเท่าไหร่ครับคุณพี่ ผมเหลือกี่บาทฮะ เหลือกี่บาทฮะ ห้าแสนนะครับห้าแสนขั้นแรกเต็มแล้วเนาะอ่ะผมมาเทขั้นที่สองขั้นที่สองเนี่ย ผมเทได้อีกเท่าไหร่ฮะ อีกเท่าไหร่ฮะ เมื่อกี้ผมเหลือเหลือเหลือเงินเท่าไหร่ ผมเทตรงนี้ไปอีกสามแสนห้าใช่ไหมเหลือเหลืออีกเท่าไหร่ฮะ ผมมาเทขั้นที่สามใช่ไหมฮะขั้นที่สามเกินไหมผมเหลือแสนห้าเกินไหม แสดงว่าอยู่ที่ขั้นนี้ใช่ไหมครับวิธีคิดก็คือตรงนี้ขั้นนี้ผมเหลือกี่บาทนะ อุ้ยประธานโทษนะ แสนห้าผมเอาแสนห้าคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขั้นนี้ผมเติมเท่าไหร่นะ เอาสามแสนห้าคูณ ขั้นแรกยกเว้นใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าก็เอาเงินที่คำนวณทั้งหมดมามารวมกัน อันนี้คือวิธีคิดอัตราก้าวหน้าคือท่านต้องค่อยๆเดินทีละขั้นถูกไหมคุณพี่คุณพี่จะไปเหยียบที่ชั้นสามไม่ได้วิธีง่ายๆก็คือเหมือนที่ผมบอกเรียนท่านคือท่านต้องค่อยๆเติมไปทีละขั้นชั้นแรกล้นแล้วอ่ะคุณก็ไปชั้นสองชั้นสามไปเรื่อยๆ ใครยังคำนวณไม่เป็นฮะใครยังคำนวณไม่เป็น ทราบแล้วเนาะตอนนี้ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันมีพิเศษกว่านี้อีกนั้นอีกอีกอีกนิดนึง ตรงที่ว่า ไอ้วิธีนี้เขาเรียกว่าวิธีคำนวณจากเงินได้ สุทธิ มันมีอีกวิธีหนึ่งครับคำนวณจากเงินได้พึงประเมินถามว่าเงินได้พึงประเมินก็คืออะไรก็คือเงินได้พึงประเมินแปดประเภทนะครับ แต่ว่าไม่ต้องหักค่าอะไรเลย ไม่ต้องหักอะไรเลยนะฮะให้เอาเงินได้พึงประเมินของท่านที่ท่านได้รับทั้งปีนะครับ มาคูณด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ ศูนย์จุดห้า หรือวิธีที่เราเคยได้ยินบ่อยๆก็คือวิธีพันละห้าเคยได้ยินไหมฮะ เคยได้ยินไหมครับวิธีพันละห้าคือพันหนึ่งเสียห้าบาท หรือถ้าเกิดวิธีง่ายๆอัตราส่วนก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดห้า ส่วนร้อยมันก็คือห้าส่วนพันใช่ไหมครับก็คิดง่ายๆก็คือพันหนึ่งคุณเอามาเสียห้าบาท นะครับให้เอาสองวิธีนี้มาเทียบกันเฉพาะการคำนวณวิธีที่เอามาเทียบกันนะครับเฉพาะผู้ที่มีเงินได้ ตั้งแต่เงินได้ประเภทที่สองถึงแปดเท่านั้น เท่านั้นนะครับผมใช้ว่าเท่านั้นนะแสดงว่าถ้าเกิดท่านมีเงินเดือนอย่างเดียวท่านต้องมาคำนวณสองวิธีไหมฮะ ต้องคำนวณสองวิธีไหมครับไม่ต้องท่านคำนวณวิธีเดียวเลยวิธีนี้ครับแล้วก็จบไปเลยแต่ถ้าเกิดท่านมีค่าในหน้าท่านมีค่าลิขสิทธิ์ค่าเช่าดอกเบี้ยเงินปันผลวิชาชีพอิสระท่านต้องคำนวณสองวิธีครับเอามาเปรียบเทียบกัน อ่ะผมให้ท่านทายว่าสรรพากรจะเลือกเก็บท่านตัวสูงหรือตัวต่ำฮะ สูงหรือต่ำครับ เนาะสรรพากรก็ต้องเลือกเก็บตัวตัวสูงแล้วคุณพี่เนาะ นะฮะ ก็คือให้ท่านคำนวณวิธีที่หนึ่งตั้งไว้ทดไว้ในใจเอาวิธีที่สองครับเงินได้พึงประเมินทั้งหมดเลยไม่ต้องหักอะไรเลยครับคูณ ศูนย์จุดห้า ส่วนร้อย นะฮะหรือคูณห้าส่วนพันก็ได้ให้เอาสองวิธีมานี้มาเทียบกันและให้เสียเสียวิธีที่ ที่สูงกว่านะครับแต่ก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับกฎหมายก็ก็มีข้อกำหนดยกเว้นให้ท่านอยู่ ว่าถ้าท่านคำนวณวิธีที่สองครับวิธีพันละห้านะครับถ้าคำนวณแล้วนะฮะ ภาษีที่เสียไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ให้ได้รับยกเว้น ให้ได้รับยกเว้นนะแต่ก็ยังมีหน้าที่ไปเสียตามวิธีที่ที่หนึ่งอยู่อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆบางท่านฟังไม่เข้าใจสมมุตินะฮะ ก่อนหน้าที่กฎหมายตัวนี้ออกมาสมมุตินะครับ ผมคำนวณวิธีแรกนะฮะวิธีเงินได้สุทธิตรงนี้นะมีภาษีต้องชำระ สามพัน บาทครับ สามพัน บาทนะ ผมคำนวณวิธีที่สองครับเงินได้พึงประเมินพันละห้าเนี่ยผมคำนวณได้ สี่พัน บาท สี่พัน บาทนะครับผมต้องเสียกี่บาทฮะ สี่พัน บาทใช่ไหมฮะต้องเสียกี่บาทฮะเสียตัวสูงถูกไหมก็คือ สี่พัน บาทแต่เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มานะเขาบอกแล้วว่าถ้าวิธีที่สองแล้วอ่ะครับผมจะใช้โจทย์เดิมนะคุณพี่นะ วิธีแรกผมคำนวณได้ สามพัน บาทวิธีที่สองผมคำนวณได้ สี่พัน บาทแต่พอกฎหมายตัวนี้บอกมาว่าถ้าคำนวณวิธีที่สองแล้วไม่ถึง ห้าพัน ไม่ถึง ห้าพัน นะครับให้ยกเว้นแสดงว่าอ่ะผมถามท่านก่อนทีละขั้นนะ ตอนแรกเนี่ยผมต้องเลือกเสียวิธีไหนครับระหว่าง สามพัน วิธีที่หนึ่งหรือ สี่พัน วิธีที่สอง วิธีสองแต่ว่าพอวิธีที่สองนี้ไปเทียบดูว่า มันถึง ห้าพัน ไหมถึงไหมฮะ แสดงว่าผมไม่ต้องเสียตามวิธีที่ แต่ก็ยังไม่มีหน้าที่ที่ต้องมาเสียตามวิธีที่ ก็คือ สามพัน บาทอ่ะผมยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งสมมติว่าวิธีแรกผมคำนวณได้ สี่พัน บาทครับ วิธีที่สองคำนวณได้ เจ็ดพัน บาท ผมต้องเสียวิธีไหนฮะ สี่พัน หรือ เจ็ดพัน ฮะ แล้ว เจ็ดพัน ตรงนี้มันมากกว่า ห้าพัน ไหมคุณพี่ มากกว่าไหมฮะแสดงว่าผมต้องเสีย กี่บาทครับ เสียกี่บาทครับ อ่ะผมมีช้อยเลือกสองข้อคือหนึ่งผมเสียทั้ง เจ็ดพัน เลยไหมหรือสองผมเสียจากแค่ สองพัน ส่วนที่เกิน ห้าพัน คุณพี่ว่าผมเสียวิธีไหนฮะ ก็ก็เมื่อกี้คุณบอกเองอะว่าถ้าไม่เกินล้านยกเว้นให้ ห้าพัน ถูกไหมฮะ อ่ะตอนนี้พี่กับผมคุณกับผมเข้าใจตรงกันว่ายังไงยังไงเราต้องเสียวิธี เจ็ดพัน ถูกไหมฮะเพราะวิธีที่สองมันมากกว่าวิธีที่ ที่หนึ่งถูกไหมเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าถ้าคำนวณให้เอามาเทียบกันระหว่างวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองว่าวิธีไหนคำนวณแล้วสูงกว่ากันให้เสียตามวิธีนั้นตอนนี้โจทย์บอกว่าวิธีที่หนึ่ง สี่พัน วิธีสอง เจ็ดพัน ผมต้องเสียตามวิธีที่เท่าไหร่ฮะ อันนี้เราทราบด้วยกันต้องเสียวิธีสอง เจ็ดพัน ถูกไหม ผมถามคุณพี่ไปอีกว่าผมต้องเสียทั้ง เจ็ดพัน ทั้งก้อนเลยไหมหรือผมเสียแค่ สองพัน เพราะมันก็คุณบอกผมเองว่าไม่ถึงล้านยกเว้นให้ ห้าพัน ผมเสียเท่าไหร่ฮะ เสียเท่าไหร่ครับ ผมต้องเสียทั้ง เจ็ดพัน เลยนะฮะ ต้องเสียทั้ง เจ็ดพัน นะ ไม่ใช่ว่าเอา ห้าพัน ที่คุณบอกได้รับยกเว้นมา ไม่ใช่นะฮะ คุณพี่ต้องเสีย เจ็ดพัน เลย ทันนะครับ ทันอยู่นะฮะ นะครับ อ่ะผมถามท่านว่า ถ้าผมมีเงินได้ประเภทอะไรบ้าง ผมถึงต้อง